เราจะทำยังไงถ้าเรา manifest เรื่องเงินแล้ว เรายังรู้สึกมีแรงต้านอยู่ในใจ เรายังมองเห็นสภาวะที่เราขาดแคลนอยู่อย่างเช่น เรา manifest ว่าเรามั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรายังมองว่าเรายังขาดแคลนอยู่ เรายังเป็นหนี้อยู่ เราจะเปลี่ยนสภาวะจิตใจยังไงให้เรารู้สึกตาม การ manifest ของเรานะคะ วันนี้ครูมี trick ดีๆมาฝากว่าเราจะทำใจของเรายังไงให้เป็นไปในทิศทางเดียวกับการ manifest ของเราโดยไม่มีแรงต้านนะคะ เวลาที่เรา manifest แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับสิ่งที่เรา manifest ถูกไหมคะ เราเกิดแรงต้านขึ้นในใจว่าเรา manifest ว่าเรามั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวัน คือ เรายังไม่มั่งคั่งเหลือเฟือ เรามองในโลกปัจจุบันว่าเรายังขาดอยู่เลย เพราะฉะนั้นยิ่งคุณ manifest เรื่องนี้เท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเกิดแรงต้านขึ้นมากเท่านั้นถูกไหมคะ มันทำให้การ manifest ไม่เกิดผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะมาบอกวันนี้ก็คือว่า เราจะเปลี่ยน mindset ของเรายังไงให้เป็นไปในทิศทางเดียวกับการ manifest ของเรานะคะ เราต้องมาคิดก่อนว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่มั่งคั่งเหลือเฟือตามการ manifest ของเราคืออะไร เช่นอะไร อย่างเช่น เราไปกด ATM เรามองเห็นเงินในบัญชีเรา นะคะ มันยังน้อยอยู่แล้วเรามีความรู้สึกตรงนั้น หรือเราเห็น statement ละ เรามีรายจ่ายมากมาย ที่ต้องจ่ายออกไปค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิต แต่เรารู้สึกว่าเงินในบัญชีเรามันไม่ตอบโจทย์กับสิ่งเหล่านั้นเลย ทีนี้พอเราไป manifest เรื่องความมั่งคั่งเหลือเฟือกับเราก็จะมาเทียบกับสิ่งที่เราเป็นณปัจจุบันถูกไหมคะทำให้เรารู้สึกต้านอยู่ในใจ ทีนี้พอเรารู้สึกต้านอยู่ในใจเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ มันเกิดทำให้การที่เรา manifest เนี่ยผลลัพธ์มันไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าในใจเรายังมีแรงต้านอยู่นะคะ เรากำลังมองโลกปัจจุบันที่เราขาดแคลน แต่สิ่งที่เรา manifest มันคือสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยน mindset ตรงนี้มันสำคัญนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเรากำลังไปมองโลกปัจจุบันอยู่ ว่าเราขาดสิ่งนั้นสิ่งนี้ เรามีรายจ่ายมากขนาดนั้นขนาดนี้ ฉันไม่มีเงินพอที่จะจ่ายเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน mindset ยังไง เราต้องเปลี่ยน mindset แบบนี้ค่ะ เราอย่าไปยึดติดกับ statement กับเงินในบัญชี อันนี้คือโลกปัจจุบัน ในเมื่อสิ่งที่เราปรารถนาคือความมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องคิดในหัวคุณให้ได้ก่อนว่า คุณมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ให้นึกถึง statement เนี่ยในใจนะคะ หรือนึกถึงตัวเลขในบัญชีเนี่ยในหัวคุณนะคะ นึกให้ได้ว่าตอนนี้หนี้ฉันเป็นศูนย์นะคะ ฉันจ่ายรายจ่ายพวกนี้ได้ ทั้งหมดด้วยเศษเงินของฉัน พูดอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ พูดไปเลยว่า ฉันจ่ายเรื่องพวกนี้ด้วยเศษเงินของฉัน ฉันมีเงินมากพอที่จะจ่ายเรื่องพวกนี้ หนี้ของฉันเป็นศูนย์แล้วนะคะ ต้องบอกสิ่งนี้ในใจไม่ใช่หลอกนะคะ ไม่ใช่หลอก เพราะว่าอะไรที่หลอกพลังงานคุณหลอกพลังงานไม่ได้นะคะ สิ่งที่คิดคือคุณต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองก่อนเลย ถ้าเมื่อไหร่คุณไปกังวลเรื่อง ตัวเลขในบัญชีกับหนี้ที่คุณมีนะคะ คุณต้องตัดสิ่งนี้ออกไปก่อน นะคะ เพราะว่าอย่างที่ครูบอกว่าการ manifest มันคือการสร้างอนาคตจากปัจจุบันนะคะ คือสิ่งที่อยู่ในหัวคุณ คุณต้องมีความสุขกับสภาวะปัจจุบันให้ได้ก่อน นะคะ ถ้าจิตใจคุณว้าวุ่น การ manifest ยังไงคุณก็ไม่เกิดผลค่ะ คุณต้องทำ mindset ของคุณให้ได้ก่อนนะคะ คุณต้องมีความสุขก่อน รู้สึกมั่งคั่งก่อน สิ่งนั้นมันถึงจะเกิดขึ้นนะคะ ครูให้ทริคไปง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ไปฝึกดูนะคะ เมื่อไหร่ที่ใจว้าวุ่นเรารู้สึกว่าโลกภายนอก มันทำให้เรารู้สึกการ manifest เรามันห่างไกลไปทุกที ผลลัพธ์มันห่างไกล เมื่อไหร่ที่คุณคิดถึงผลลัพธ์ว่าเมื่อไหร่มันจะมาสักที เมื่อนั้นมันจะยิ่งไม่มานะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องทำพลังงานของเราให้ได้ในแต่ละวันนะคะ คิดให้ได้ว่าฉันมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คิดในหัวให้ได้ คิดให้ได้ว่าเนี่ยภาพในใจคือหนี้ฉันเป็นศูนย์ ฉันจ่ายทุกอย่างได้ ฉัน สามารถมีรายได้มาจ่ายทุกอย่างได้ทั้งหมดนะคะ อย่าไปคิดถึงตัวเลขที่เราเป็นหนี้นะคะ ไม่ต้องคิดถึงเลย คิดว่าฉันจ่ายได้ ฉันเคลียร์หนี้ทุกอย่างเป็นศูนย์ได้ เริ่มในใจเราอะค่ะ เริ่มแบบนี้ก่อนนะคะ คิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วพลังงานเราจะดีขึ้น เมื่อพลังงานดี พลังงานแห่งความมั่งคั่งมันเกิดขึ้น คุณก็จะดึงดูดสิ่งมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆ ตามที่คุณ manifest นะคะ ให้ลองไปฝึกกันดูนะคะ นี่เป็น trick ที่ครูเห็นปัญหาจากหลายคนที่เขา manifest เรื่องการเงินแล้วยังติดปัญหาเรื่องนี้นะคะ เรามักแบบไปเทียบกับความเป็นจริง ซึ่งเราไม่ควรเทียบสิ่งนั้น เราอยู่กับปัจจุบันค่ะ เราอยากได้สิ่งไหนให้โฟกัสสิ่งที่เราอยากได้เท่านั้น โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกครูคริสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ